ครับ วันนี้ลองมาดู MG EXTENDER นะฮะตัวใหม่นะครับ วันนี้ก็ให้มาดู ตอนขับขี่เลยนะครับ คันนี้มาจาก หนองบัวนะครับ มาจากหนองบัวนะครับ ก็มาไกลนะครับ รถคันนี้ ก็เดิมๆนะครับ ใส่กรองเฮอริเคนนะครับ รถลูกค้าไปทำท่อมาแล้วนะครับ มาใส่กรองเฮอริเคนที่ร้านแล้วก็ ทำการ remap กล่องนะครับ รายละเอียดก็คือรถคันนี้แรงม้าจากที่ทำท่อนะครับ มาแล้วนะครับ ได้ 191 แรงนะครับ191 แรงนะครับ คราวนี้พอ remap แล้วนะครับ บวกไปอีก 45 แรง นะครับ บวกไปอีก 45 แรง ปัดเศษนึกว่า 190 แล้วกัน มาเดิม 190 นะฮะ บวกอีก 45 นะครับ คันนี้จบที่ประมาณ 240 แรงม้านะครับ จบที่ 240 แรงม้า ที่ตัววัดที่ตัว flywheel นะครับ แต่ถ้าวัดที่ตัวล้อนะครับ 215 แรงม้าที่ล้อ นะครับ ก็ จบนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า บวกมาจากเดิมเนี่ย 45 แรง ไม่ว่าจะวัดจากตรงไหนก็ได้นะครับ ก็คือม้าเดิม สมมุติม้าเดิม 45 ตัว ไอ้ม้าเดิม 50 ตัวแล้วกัน บวกไปอีก 45 ก็คือ 9 95 อะไรประมาณนี้นะฮะ คันนี้ม้าเดิมที่ล้อ 170 พอจูนแล้ว 215 นะครับ บวกมาอีก 45 การวัดที่ flywheel กับวัด ที่ล้อเนี่ย นะครับ คือตัวเลขมันต่าง แต่การจูนเนี่ยแรงม้าซึ่งขยับมาเนี่ยมันจะเท่าเดิมแหละ สมมุติว่า เราวัดที่ล้อ 100 วัดที่ flywheel 115 แล้วรถคันนี้จูนได้ 30 ม้า ก็เอา 30 ม้าเนี่ยมาบวกจากไอ้100 กับ 115เนี่ยแหละ มันก็จะเป็นเลขที่ตามมานะฮะ ก็สรุปคันนี้จูนได้ 45 แรงม้านะครับ เพิ่มมาจากเดิม 45 แรงม้า นะครับถามว่า 45 แรงม้า เห็นผลขนาดไหนนะครับ บอกได้เลยว่า รู้เรื่องนะครับ คนละคันนะฮะ ต้องใช้คำว่าคนละคันนะครับ มันไม่ให้ feeling ของคันเร่งนะฮะ ที่คันเร่งกับ feeling เร่งไวไม่ใช่ เร่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเรากดนี่วูด มาเลยนะครับ รถนี่หน้าเหินไปเลย รถคันนี้เป็นล้อโตด้วยนะครับ ล้อเป็นล้อหน้ากว้าง แล้วก็ยางบาง แต่แม็กแบบแม็กใหญ่นะครับ diameter ใหญ่ก็คือ ทำให้ดึงแรงเครื่องเยอะ ทำให้ดึงแรงเครื่องเยอะนะฮะ คันนี้ โดยรวมแล้วถ้า จาก ล้อแบบนี้ นะครับ วิ่งแบบนี้หลังจากจูนแล้วเนี่ยถือว่า ดีมากนะครับ ถือว่าดีมากก็คือว่าพอใจเลยแหละว่าง่ายบอกได้เลยว่าต้องพอใจแน่นอน ผมกล้ารับรองว่าต้องพอใจนะฮะเพราะว่า คือขับอะออกมาจากที่ร้านก็รู้แล้วว่า มัน ต่างกันเยอะนะครับ ต่างกันเยอะนะครับ ต้องใช้คำว่าต่างกันเยอะ ตอนนี้มีไฟไอ้รูป ยาง ขึ้นนิดหน่อยนะครับ รูปยางมันไอ้ยางลมอ่อน รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ วัดว่าลมอ่อนปุ๊บมันจะขึ้นลมยางนะครับ เดี๋ยวต้องไปเติมลมให้เรียบร้อยมันก็จะดับนะครับ ตอนนั้นไม่มีอะไรนะครับ ปกติ ไฟตัวนี้ขึ้นมาตั้งแต่รถมาทำแล้วนะไฟลมยาง โอ้โหแม่งแบบ คือล้อสูงๆเงี้ยแบบ คือเขาไปแบบนี้เลยว่ะ คือแตะนิดเดียวนะไปแบบไปปิวเลยนะครับ แซงได้สบายๆอ่ะนะครับ นี่คันเร่ง 10-20% นี่แบบ100แบบแม่งง่ายมาก100 120นี่แบบว่าโอ้โหแบบคือคันเร่งมาเบาเลย ไวมากนะครับลอยตัวไวมาก คือแบบ ต้นดีมากนะครับ ต้นแบบว่าโอ้โหมาแบบ ปื๊ดเลยนะครับมา สุดเลยนะครับ step นี้บอกได้เลยว่าสุดนะครับ ล็อกคันเร่งยังใช้ได้เหมือนเดิม cruise control นะฮะ cruise control นะครับ ยังใช้ได้ เวลาเรา remap เนี่ย ระบบ cruise control ระบบอะไรจะยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะ จะไม่ไปทำให้ระบบนี้หายไปนะฮะนี่นะ reset reset ก็คือล็อกคันเร่ง ถ้า red บวกก็คือเพิ่มความเร็วนะครับ อันนี้เรากด cruise control นะครับเพิ่มความเร็ว แล้วก็ปล่อยล็อกได้เหมือนเดิมทุกอย่างปกติหมดนะครับ พอเราเบรกไอ้ระบบ cruise control ก็หายไปนะครับ กดรีซูมอีกครั้งหนึ่งมันก็มานะครับ ระบบ cruise control ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่รถคันนี้รู้สึกจะโยกนิดหน่อย เพราะล้อมันสูงมากนะฮะโยกนี้เลยนะครับ ล้อมันสูงมันทำให้ช่วงล่างอะกระด้างนะครับแต่ก็ เราไม่พูดถึงช่วงล่างนะครับ พูดถึงกำลังเครื่องแรงนะครับ แรงเลย นะครับ แรงแล้วก็แบบ ไม่มีผลกระทบด้วย <coughs> นะครับ ไม่มีผลกระทบด้วยนะครับ เดี๋ยวลองขับรถก่อน เพราะว่ารู้เรื่องอ่ะขับนี่ปื๊ดขึ้นไปเลยนะฮะ รถถ้าใส่ล้อใหญ่มาเนี่ย ถ้าไม่ remap หรือถ้าไม่มีการจูนเกิดขึ้นเนี่ย รถคันนั้นจะ ขี่ตื้อ <coughs> นะครับ ขี่ตื้อนะครับ ขี่แล้วมันก็จะอืดๆเพราะว่า ล้อเนี่ย1 นิ้วเนี่ย diameter จาก1 นิ้วนะมันดูดกำลังม้าไปเยอะเลยนะฮะสมมติว่าล้อเดิม17แล้วไปใส่18เนี่ย รถคันนั้นจะรู้สึกได้เลยว่าอืดแล้วยิ่ง18แล้วไป20อะไรพวกนี้โอ้โหรู้เรื่องเลยนะครับ ไม่ต้องบอกเลย แม่งอืดชัดมากนะครับอ้าว ปัดน้ำฝนด้านนี้ คันนี้ บอกให้เลยว่า ถูกใจแน่นอนนะครับเจ้าของรถถูกใจแน่นอนนะครับ45แรงม้านี่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ โอ้โห มาปื้ดเลยนะฮะ มารถหน้าเชิดเลยไปแล้วนะฮะ ดันแบบดัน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 อย่างเดียวเลยนะ120แล้วแม่งแป๊บเดียว มันเดินทางได้เร็วมากนะครับ มันมีแรงม้าแรงบิดเยอะมากนะครับแรงบิดคันนี้ จะเยอะนะครับเพราะว่า ล้อมันใหญ่มันต้องเอาแรงบิดเข้าไปช่วยนะฮะแรงม้ายังไม่เท่าไหร่แต่แรงบิดจะเยอะกว่าแรงม้าเยอะ โอ้โหปิวเลยนะครับ ใจนะ แซงแบบว่า ไม่ต้องมาลุ้นนะแบบแม่งพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นนะฮะไม่มีนะฮะแซงปุ๊บพ้นเลยนะครับเหยียบเบาๆก็แซงได้สบาย ขี่งี้ไม่หงุดหงิดนะครับขี่งี้ไม่หงุดหงิดนะครับ ก็คันนี้ ปกติผมจะถ่ายด้านล่างรถคันนี้มาให้ดูตอนขับขี่เน้นตอนขับขี่ เยอะเลยนะแต่ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่ตัวสูงนะเป็นหน้าใหม่ตัวสูงนะครับก็ไฟล์ตัวนี้ก็ถือว่าจากที่ทำมาแล้วก็ <coughs> พัฒนาแล้วปรับมาเรื่อยๆก็ คือ ถือว่าดีสุดนะครับแล้วก็คือไม่มีเรื่องไฟโชว์เลยนะครับถ้ารถคันนั้นไม่ไปใส่อะไรพิสดารมานะฮะไม่มีไฟโชว์ไม่ไปใส่ อะไรที่มันแบบว่าทำให้แบบระบบมันรวนอะ ไฟไม่โชว์แน่นอนนะครับถ้าเดิมๆแล้วเข้ามาร้านเรา จูนแล้วได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีไฟเด้งนะครับไม่มีไฟเด้งนะครับ ไม่มีไฟเด้งแน่นอนนะครับ 100% นะครับ คือถ้ารถสมบูรณ์มานะครับมาได้เลยนะครับแล้วก็ รถพวกนี้พอจูนแล้วถามว่าถ้าวิ่งแบบเนี้ย แน่นอนมันต้องประหยัดน้ำมันกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถมันตอบสนองเร็วนะครับพอตอบสนองเร็วเนี่ยมันทำให้ถึง100คนเราขับรถเนี่ยมันโดยสัญชาตญาณจะขับขึ้นไปหาประมาณ100 100นี่เป็นอะไรที่แบบว่า ทุกคนจะขับขึ้นไปไต่ขึ้นไป100 103 104แล้วยกคันเร่งนะฮะ ไม่มีใครเหยียบแช่ไปได้ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าถนนมันก็ตันก่อนนะคราวนี้พอมันถึง100ไวถึง120ไวแล้วเปิดคันเร่งเมื่อไหร่ ลองสังเกตดูนะฮะรถทุกคันเวลาเปิดคันเร่งอ่ะไอตัววัด กิโลกับน้ำมันที่มันกินเนี่ยมันจะถอยเลยนะฮะมันจะบอกเลยว่าช่วงนี้ประหยัดน้ำมันเพราะเป็นช่วงที่เปิดคันเร่งไงเปิดคันเร่งมันไม่ได้ใช้โหลดอะไรมันก็จ่ายน้ำมันนิดเดียวรถมันก็ไหลไปนะฮะ นี่นะครับนี่คือสิ่งที่ได้รับนะฮะแล้วก็ การทรงการแซงอะไรไม่ต้องมาลุ้นเนี่ยคือเหยียบเบาๆอ่ะเราไม่ต้องมาขยี้อะไรแย่ๆนะฮะรถมันมีกำลังมันก็ดึงขึ้นไปได้นะครับไม่มีควันนะฮะสเต็ปนี้ไม่มีควันสักนิดนึงก็มองไม่เห็นนะฮะ ไม่มีควันนะครับ ไม่มีนะ ความร้อนไม่ขึ้นทุกอย่างเดิมๆปกตินะฮะพูดง่ายว่า step เนี้ย step โรงงานนะครับ step แบบว่าเหมือนกับ อัปเกรดแบบ ไม่เกินแบบ ของที่มีอยู่ไม่เกินสเปคโรงงานนะฮะ คือไม่มีอะไรเสียหาย ใช้งานได้ดีนะครับ ผมแนะนำให้ทำประมาณนี้ก็พอแล้วนะฮะ ก็คันนี้ก็ วันนี้ก็ เรามาให้รีวิวให้ดู MG จะเยอะช่วงนี้นะครับ MG จะเยอะ คือก็มีรถรุ่นอื่นมาทำนะ Ford เมื่อกี้ก็มี Ford MC Minor Change วันก่อนก็มี Ford มีหลายคันแต่ Ford มันลงมาเยอะแล้วนะฮะก็เลยไม่เอามาลงแต่ Ford MC เนี่ยเยอะมากนะครับหลายคันที่ร้านที่ทำไปแต่ว่า มันลงไปเยอะแล้วผมก็เลยแบบว่าเอามาให้ดู MG กันดีกว่าเพราะว่า รถมันเยอะในตลาดนะครับตัวนี้แล้วก็ ผมว่ามันเทคโนโลยีมันก็ล้ำดีนะ เครื่องยนต์แบบเทคโนโลยีกล่องอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอยากเอามาให้ดูกันนะครับ วันนี้คันนี้ก็ จบส่งงานได้นะครับแบบสวยๆเดี๋ยวไปดูภายนอกนะครับกันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจอดรถ หาที่จอด <coughs> ดูภายนอก นะครับ ว่าภายนอกมัน ล้อมันโตแบบไหนยังไงนะฮะแล้วก็ รถเป็นตัวไหนนะครับ การขับขี่ต้องบอกว่า รู้เรื่องอะนะครับ เนี่ยแตะเนี่ยแตะแค่นี้ปื๊ดเลยนะฮะแต่มันปื๊ดแบบว่าคุมคันเร่งได้คือมันเหมือนว่า เราสั่งได้ว่าเนี่ยตรงนี้อย่าพึ่งนะค่อยๆกดปุ๊บเอ้ยแซงไปปุ๊บมันก็ คือในช่วงที่ประมาณ 10% คันเร่งมันก็เริ่มมีอาการแบบดึงขึ้นมาแล้วก็พอเหยียบเติมไปเนี่ยมันก็ปื๊ดขึ้นมาเลยนะฮะ คือ คันเร่งตัวเนี้ยมันเราจะจูนแบบ ลักษณะว่า ให้มัน control ได้นะฮะให้มัน control ได้คือ ให้มัน control ความรุนแรงไว้ที่เท้าได้นะฮะไม่ใช่ว่าแตะแล้วเปิดคันเร่งโดดเลยอันนี้มันก็ไม่ใช่นะมันไม่ใช่รถแข่งนะฮะคือไม่ถึงขนาดแตะโดดขนาดนั้นนะฮะ คือแตะแล้วก็เหมือนกับ ลักษณะว่า ค่อยๆเติมแต่ว่ามาได้นะครับค่อยๆเติมแต่มาได้นะครับ เราเน้นแบบนี้นะครับเราเน้นแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยแบบค่อยๆย่องแต่รู้เลยว่ากำลังมันรออยู่แล้วที่เท้านะ เราเร่งไปหน่อยเนี่ยปื๊ดขึ้นมาเลยครับเห็นไหมฮะเร่งปื๊ดขึ้นมาเลยแต่คันเร่งอ่ะไม่มีการกระตุกนะฮะกระชากนะครับ control ได้นะครับแรงแบบ control ได้นะครับ เดี๋ยว เรามาลงมาดู ภายนอกกันนิดนึงนะครับ จอดถึงร้านแล้วนะครับส่งแล้ว ลงดูภายนอกกันไม่มีไฟโชว์โอเค happy